สวัสดีครับผมจะ ถ่ายทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านทุกคนได้ชมกันนะครับ ตัวนี้เป็นสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่พิมพ์อกตันนะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับ ให้ชมกันก่อนดูกันก่อนนะครับ ดูเม็ดนะครับ ผมจะ ชี้ให้ดูนะครับ ดูเม็ดนะครับ มีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับรอยปูไต่นะครับเม็ดดูเม็ดนะครับ เต็มทั่วองค์สมเด็จเลยนะครับ เม็ดแดงนะครับเม็ดแดงเม็ดดำนะครับเม็ดแดง นะครับ ชมกันก่อนดูกันก่อนสวยงามมากที่สุดเลยนะครับดูบังคับ กรอบซุ้มนะครับ ตัวกอไก่ นะครับเส้นไหวใหญ่เลยนะครับ ดูกันก่อนนะครับดูรอยแตกแยกนะครับ ชมกันก่อนนะครับ ไหล่นี้จะ สูงจะแหลมนะครับตัวนี้เป็นวงกลมเลยนะครับที่มี มวลสารที่มี เม็ดพระธาตุมาอุดที่จักรแล้ครับฝั่งนี้นะครับฝั่งขวานะครับขวาองค์พระนะครับ แขนตรงนี้จะเล็กนะครับแขนตรงนี้จะใหญ่จะดิ่งลงมาเลยนะครับ นะครับ ตรงที่ หัวสมเด็จนะครับตรงนี้มันมีคราบอยู่ตรงนี้ก็เลย ดูไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ ไม่ตรงเท่าไหร่เพราะมีคราบ ขึ้นมาติดนะครับ ดูฐานสิงห์นี่ก็สวยนะครับ สวยจริงๆงามจริงๆนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ ดูพิมพ์ดูเนื้อไปกันไปก่อนนะครับ เบอร์โทรผมจะบอกทีหลังนะครับตัวลางๆนี่หูนะครับนี่ ตัวลางๆนี่หูนะครับ ดูกันก่อนนะครับ ผมจะพลิก ด้านหลังให้ดูเลยนะครับ ดูรอยแตกแยกดูรอย ดูเม็ดนะครับ รอยแตกแยกดูเนื้อดูอะไรนะครับชมกันก่อนนะครับ สุดยอดเลยนะครับ สวยงามจริงๆผมก็จะขยับขึ้นมาจะเอาให้ใหญ่ๆให้ดูนะครับ ว่า ให้ดูกันจะๆเลยนะครับ ของเก่าแท้ๆเลยนะครับ ชมก่อนดูก่อนนะครับ ดูด้านหลังนะครับดูด้านหลังผมจะยกขึ้นมา ให้ดูกันก่อนดูมวลสารนะครับดูมวลสาร ดูนะครับ ดูมวลสาร นะครับ ของเก่าแท้ๆเนื้อสวยจริงๆนะครับ ผมทีนี้ดูด้านหน้าไปเลยนะครับ นะครับดูด้านหน้านะครับดูเม็ดแดงสิครับตรงซอกแขนตรง หัวองค์สมเด็จตรง จิตตรงฐานนะครับ เม็ดแดงใหญ่นะครับ รอยปีแยก นะครับทีนี้ดูกรอบตัดนะครับ ดูกรอบตัดนะครับจะเหี่ยวย่นแตกแยก กันเลยนะครับ ดูเลยครับ ดูฝั่งนี้นะครับ ดูให้จะๆเลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ดูเลยนะครับ นะครับ สุดยอดเลยนะครับ สวยจริงๆงามจริงๆดูที่ครับ รอยปีรอยแตกแยกนะครับแล้วดูด้านหน้า ต่อไปนะครับ สวยงามจริงๆคมจริงๆนะครับ สุดยอดเลยนะครับผมจะจับยกขึ้นมาให้ดูนะครับ ดูเม็ดนะครับ ดูซุ้มนะครับ เส้นไหวใหญ่เลยนะครับ พิมพ์เป๊ะเลยนะครับ สวยจริงๆงามจริงๆนะครับ ดูสิครับ ผมจะจับโทรศัพท์นิ่งๆให้ดูนะครับ ดูเม็ดนะครับ ดูเม็ดดูคราบดูมวลสารนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ดูเม็ดแดงเม็ดดำนะครับ ซุ่มไหวไม่เล็กนะครับใหญ่นะครับ กรอบนี้จะม้วนเข้าข้างในนะครับ ฝั่งนี้ จะต่ำนะครับ ฝั่งนี้ข้างในนี้จะสูงไอ้นี้จะ สูงนะครับตัวนี้ต่ำนะครับ ตรงก่อนนะครับดูซอกแขนดูอะไรนะครับฝั่งนี้มันจะสูงนะครับ โทรศัพท์ก็ไม่ ชัดที่ควรนะครับ เอาตัวนี้มาแล้วนะครับ จะม้วนเข้าข้างในเลยนะครับ ดูกรอบนี้สิครับ นะครับ สุดยอดนะครับ นะครับถ้า ถูกใจนะครับ หูตรงนี้นะครับ หูนะครับนี่ ลางๆตรงหูนะครับ ครับถ้าถูกใจก็ โทรได้นะครับถ้าไม่ถูกใจก็แล้วกันไปนะครับ 0982907935 ผมอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ ครับขอบคุณครับที่ชมที่ดูกันนะครับ ขอบคุณครับ